สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะ คุณครูจะมาทบทวนเรื่องการหาครนนะคะ ที่นักเรียนได้เรียนไปแล้วนะแต่นักเรียนบางคนยัง หาครนไม่เป็นนะคะ เพราะว่านักเรียนต้องนำไปใช้ในการ บวกลบคูณหารเศษส่วน นะคะ ดังนั้นวันนี้นะคะ คุณครูจะกลับมาทบทวนเรื่องการหาครนนะคะ ให้นักเรียนได้รู้นะคะ นักเรียนพร้อมแล้วไปเรียนกันเลยนะคะ นักเรียน การหาครนนะคะ เราสามารถ จะหาได้3วิธีนะคะ นักเรียนจำนะ3วิธีนะคะ วิธีแรกที่คุณครูจะแนะนำในวันนี้ก็คือ การหาครนโดยการหาตัวคูณร่วมหรือตัวประกอบร่วม นะคะ นี่มีวิธีการทำอย่างไรนะคะ อันนี้ดูโจทย์นะคะ ตัวอย่างนะคะ จงหาครนของ4 5 และ 8 อันนี้ครูให้3จำนวนเลยนะคะ4 5 และ 8 นะคะ วิธีการนะคะนักเรียนการหาตัวคูณร่วมหรือตัวประกอบร่วมนะคะ นักเรียนก็ต้องนำ4 5 และ 8 เนี่ยนะ ไปดูที่ว่าจำนวนที่กำหนดให้มาเนี่ยเป็นตัวประกอบของอะไรบ้าง หรือเป็นตัวคูณร่วมของอะไรบ้างนั่นแหละนะคะ นี้ดูจำนวนแรกเลยค่ะ4นะคะ ดูนะคะ เดี๋ยวคุณครูติ๊กให้ดู จำนวนแรกเลยคือ4นะคะ4เป็นตัวประกอบของใครบ้างนะ4เป็นตัวประกอบของ4 4 8 12 16 20 24 28 32 36 40 44 48 แล้วก็มีจุดจุดจุดต่อไปอีก ก็แสดงว่ายังมีจำนวนอื่นอีกที่คุณครูยังเขียนมาเขียนไม่หมดนะคะ มีต่อไปเรื่อยๆนะคะ ละไว้แค่นี้นะคะคราวนี้มาดูจำนวนถัดไปเลยคือ5ที่เราต้องหานะคะ5 5เป็นตัวประกอบของใครบ้าง5เป็นตัวประกอบของ5 10 15 20 25 30 35 40 45 แล้วก็จุดจุดจุดคือหมายความว่าไงคะ หมายความว่ายังมีตัวอื่นอีก ยังมีอีกไม่มีที่สิ้นสุดเนี่ยไปเรื่อยๆนะคะไปเรื่อยๆ นะคะดูตัวถัดไปคือ8นะคะ8เป็นตัวประกอบของ8 16 24 32 40 48 แล้วก็จุดจุดจุดก็คือ ยังมีอีกไปเรื่อยๆนะคะ ไม่มีที่สิ้นสุด เมื่อเราได้แค่นี้แล้ว นักเรียนก็มาดูนะคะ มาดู ตัวประกอบที่ซ้ำกันนะคะ ที่ซ้ำกัน ในที่นี้ครูให้เป็นสีแดงไว้ นะที่ซ้ำกันถ้านักเรียนทำของนักเรียนเองเนี่ยนักเรียนก็ใช้ดินสอก็ได้หรือปากกาแดงก็ได้นะคะนักเรียนก็ วงไว้นะคะว่า นี่ ที่ซ้ำกันมี40ละมีตัวอื่นอีกไหมคะนักเรียนมีค่ะเพราะว่าจำนวนแต่ละจำนวนที่เป็นตัวประกอบเนี่ยมันยังมีต่อไปเรื่อยๆมันก็จะมีตัวอื่นอีกนะแต่เราไม่ต้องสนใจแล้วคะเนี้ยนะคะเพราะเราต้องการตัวที่ทำไมคะตัวที่น้อยที่สุด ตัวที่น้อยที่สุดนะคราวนี้เมื่อเราได้ตัวประกอบแล้ว นะคะ เราจะเห็นว่าเนี่ยตัวประกอบร่วมของ4 5และ8คืออะไรคะคือ40แล้วก็มีตัวอื่นไหมมีค่ะมีตัวอื่นอีกไปเรื่อยๆ นะคะ เสร็จแล้วเราก็มาสรุปได้แล้วค่ะว่า ตัวประกอบร่วมที่มีค่าน้อยที่สุดคืออะไรคะ40ดังนั้น ครน.ของ4 5และ8ก็คือ40เห็นไหมคะอันนี้เป็นกรณีที่1นะคะการหาครน.โดยการหาตัวคูณร่วมหรือตัวประกอบร่วม นะคะวิธีหนึ่งนะคะนักเรียนเก็บไว้พิจารณา เดี๋ยวไปดูวิธีที่2วิธีที่2นะคะเป็นการหาครน.โดยการแยกตัวประกอบ นะซึ่งวิธีนี้ก็นักเรียนไปใช้กันเยอะนะแล้วคุณครูก็ว่ามันก็ไม่ยากนะคะ โจทย์เดิมเลยนะคะนักเรียนจงหาครน.ของ4 5และ8เดี๋ยวดูที่เราหาอย่างไรนะคะอันนี้เป็นการหาครน.นะคะ โดยการแยกตัวประกอบ คราวนี้นักเรียนมาดู นะคะ การแยกตัวประกอบก็คือ นำ4 5แล้วก็8ไปแยกตัวประกอบนักเรียนดูนะคะ4 4ได้มาจาก2คูณ2หรือนักเรียนจะทำงี้ก็ได้ถ้าเป็นเลขเยอะๆ ทำเป็น แบบนี้ก็ได้ หาตัวคูณของ4ว่าจำนวนใดคูณก็ได้4ก็คือ2กับ2ใช่ไหมคะได้2คูณ2ส่วน5เนี่ย5นักเรียนไม่ต้องไปแยกแล้วเพราะอะไรเอ่ยเพราะว่า5เป็นอะไรนะเป็นอะไรคะเนี่ย จำนวนเฉพาะ ลืมยังคะ5เนี่ยเป็นจำนวนเฉพาะอยู่แล้วนะคะถึงแยกยังไงมันก็ได้แค่1คูณ5นะคะ ต่อไป8นะคะ8 8ได้จาก2คูณ2คูณ2มายังไง8นักเรียนก็ไปแยก8เลยค่ะ แยก8แยก2จำนวนก่อน8เกิดจาก2คูณ4นะคะ ตัวไหนแยกได้ต่ออีกคะ ที่มีตัวคูณได้อีกก็มี4ไงคะ4ได้จาก2คูณ คูณ2หมดแล้วนะเมื่อหมดแล้วสุดแล้วไม่รู้จะแยกได้ต่อไปไม่แยกไม่ได้ต่อไปอีกแล้วนะคะนักเรียนก็มาดูเลย8 8ได้มาจาก2คูณ2แล้วก็คูณ2อันนี้ นะคะเมื่อได้อย่างนี้แล้วนะคะนักเรียนก็มาดูว่า ตัวประกอบที่แยกออกมามีจำนวนใดบ้างที่ซ้ำกันตั้งแต่2จำนวนขึ้นไปเพราะว่าอันนี้ครูให้ไป3จำนวนใช่ไหมคะที่ซ้ำกันแต่2จำนวนขึ้นไป นักเรียนเห็นว่าครูให้สีแดงไว้ใช่ไหมคะเพื่อนักเรียนจะได้ดูความแตกต่าง ที่ซ้ำกันเลยนะคะถ้าเรียนทำเองนักเรียนไม่ได้เป็นสีนักเรียนก็ใช้ดินสอหรือปากกาก็ได้ วงไว้นะคะว่าที่ซ้ำกันเลยนี่ค่ะมี2ตัวนี้ใช่ไหมคะ1คู่ละมีอีกไหมคะ มี2ตัวนี้ อีก1คู่ใช่ไหมคะ มีตัวอื่นไหม มี แต่ไม่มีซ้ำกันแล้วใช่ไหมส่วนตัวที่ไม่ซ้ำกันนี่ก็ ตัวใครตัวมันเลยนะคะตัวใครตัวมัน จำนวนที่วงไว้ทั้งหมดให้นำมาคูณกัน เห็นไหมคะอันแรกเลย2นะ2ตัวนี้ คูณกับ2สีเหลือง คูณกับ2ที่อยู่นอกข้างนอกแล้วก็คูณกับ5ตัวนี้ นะคะได้เท่าไหร่คะได้40ดังนั้น ครน.ของ4 5และ8ก็คืออะไรเอ่ย40เห็นไหมคะว่าได้เหมือนกับข้อเมื่อกี้นี้หาโดยการทำอะไรคะหาตัวคูณร่วมและตัวประกอบร่วมแต่วิธีนี้คือหาโดยวิธีการแยกตัวประกอบอันนี้ก็ง่ายนะคะวิธีนี้นักเรียน เก็บไว้พิจารณานะคะ นักเรียนดูวิธีที่3นะคะวิธีที่3การหาครน.โดยการ โทษทีนะคะคุณนักเรียนคุณครู ลืมแก้ไปตรงนี้ ตอนนั้นตรงนี้คุณครูต้องเขียนว่า ค่านี้นะคะนักเรียน ตั้งหารค่ะ นะคะ การหาครน.โดยการ ตั้งหารไม่แยกตัวประกอบนะคะ ขอโทษทีคุณครูใส่ผิดไป นะอันนี้เป็นวิธีที่3นะคะการหาครน.โดยการตั้งหารตั้งหารในนี้เราจะใช้วิธีการหารสั้นนะคะวิธีการหารสั้น นักเรียนเรามาดูวิธีทำกันนะคะการหาครน.โดยการตั้งหาร นักเรียนก็เอา4 5แล้วก็8นะคะที่โจทย์ต้องการจะทราบนะคะเอามาตั้งแล้วก็หารนะคะแบบนี้ นะ4 5แล้วก็8นักเรียนดูที่ว่า4 5 8เนี่ย มีจำนวนใดที่มีตัวหารร่วมกันได้ มีไหมคะ มีไหมคะ มี4กับอะไรคะ4กับ8นะจำนวนที่หาร4กับ8ได้ก็2ไงคะ2หารก่อนเลย2ไปหาร2หาร4ได้ อะไรเอ่ยได้2ส่วน5ตัวนี้5ตัวนี้2หารไม่ได้ใช่ไหมคะไม่ได้เอาลงมานะคะ8 8ตัวนี้8นะคะตัวนี้2หารได้ไหมได้ได้เท่าไหร่เอ่ยได้4คราวนี้จะเป็น2 5แล้วก็4นะอันนี้ก็หารต่อไปอีกก็เอา2มาหารนะ2หาร2ได้1 2หาร5ไม่ได้ก็ใส่5ไว้2หาร4ได้2สุดท้ายหารต่อไปไม่ได้แล้วนะคะดังนั้นครน.ได้จากไหนเอ่ยก็ได้จากตัวที่เป็นตัวหารกับจำนวนที่เหลือนะคะก็คือ2คูณ2ส่วน1ไม่ต้องเอามาคูณแล้วนะคะ1คูณได้เท่าเดิมคูณ5แล้วก็คูณ2ได้อะไรเอ่ยได้40นะคำตอบคือ40เห็นไหมคะนักเรียนว่าจะหาวิธีไหนก็ได้ตามความถนัดวิธีนี้นักเรียนอาจจะงงหน่อยเดี๋ยวครูทำให้ดูอีกนิดนึงนะสมมติขั้นตอนนะคะอันนี้4 5แล้วก็8ครูถามว่าอะไรหารได้ที่มีตัวหารร่วมแล้วก็มี4กับ8ใช่ไหมคะนักเรียนก็เอา2มาหาร2 2 4หาร5ไม่ได้เอา5ลงมา2 4 8นะดูที่มันหารต่ออีกได้ไหมถ้ามันหารต่อได้อีกเราก็หารต่อไปอะไรมาหารดี2ค่ะ2 1 2หาร5ไม่ได้เอา5ลงมาหาร4ได้2 2 4สุดท้ายแค่นี้จบนะคะหารต่อไม่ได้แล้วนะเราก็เอา2คูณ2คูณ1ไม่ต้องนะ1ได้เท่าเดิมนะถ้ามีตัวอื่นก็คูณด้วยแต่อันนี้1คูณเท่าไหร่ก็ได้เท่านั้นนะคูณ5แล้วก็คูณ2นะก็จะเป็นอะไรคะอันนี้คำตอบก็คือ40ค่ะนักเรียนคุณครูก็สอนมาครบ3วิธีแล้วนะคะอันนี้เป็นการทบทวนนะคะทบทวนเพราะว่าตอนนี้เรียนกำลังเรียนเรื่องเศษส่วนอยู่การบวกลบเศษส่วนซึ่งต้องใช้ครน.เข้าไปเกี่ยวข้องอยู่แล้วนะคะดังนั้นนักเรียนต้องหาครน.ให้เป็นนะคะถ้านักเรียนดูแล้วนะคะยังไม่เข้าใจนักเรียนย้อนกลับไปดูใหม่ได้นะคะนักเรียนค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะนักเรียน